ไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะตอนนี้เองนะคะไปดูความคืบหน้าในเรื่องของการติดตั้งไฟส่องสว่างกันบ้างค่ะกฟภ.นะคะยืนยันว่าติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างระยะทางจักรยานรอบบึงสีไฟแล้วเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อที่จะเพิ่มความสว่างแล้วก็ความสวยงามแสงสว่างตามมาตรฐานจักรยานสำหรับประเทศไทยค่ะ นายสุประชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เปิดเผยนะคะว่าหน่วยงานราชการในพระองค์ได้น้อมนำพระบรมราโชบายในการปรับปรุงพัฒนาบึงสีไฟและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ สังกัดกระทรวงมหาดไทยดำเนินการระบบไฟฟ้าส่องสว่างระยะทางจักรยานรอบบึงสีไฟเพื่อให้ความสว่างแก่ประชาชนที่มาเยี่ยมชมความสวยงามของบึงสีไฟเพื่อพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายค่ะ
โดย พี อี เอ ครับดำเนินการปักเสาคอนกรีตอัดแรงขนาด แปด เมตรจำนวน หกร้อยเก้า ต้น และติดตั้ง street light แอล อี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์จำนวน หกร้อยเก้า ดวง ติดตั้งเสาโครงเหล็กโซลาร์เซลล์ขนาด หก เมตรจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ต้น และเปลี่ยนโคมโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ เป็น street light แอล อี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อีก หนึ่งร้อยสิบห้า ดวง แล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดค่าแสงสว่างได้ตามมาตรฐานการออกแบบก่อสร้างทางจักรยานสำหรับประเทศไทย ทั้งนี้ครับ เชิญชวนพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่ามาเที่ยวบึงสีไฟออกกำลังกายยามเย็น ซึ่งแสงสว่างตอนนี้เพียงพอต่อการออกกำลังกายและปั่นจักรยาน พร้อมทั้งเชิญชวนมาชมความงามของบึงสีไฟในยามค่ำคืนครับ